ได้ตรงครับธนาดวนมาไหมมาครับมาครับคุพี่ขอไปกินแล้วครับผมมีในแกงเส้นไส้ล่อนครับเยอะกว่าแกงเส้นไส้ล่อนแกงเส้นไส้ล่อนครับฮะแกงเส้นหล่อนไก่ไก่เออแกงเส้นแกงเส้นไส้ล่อนไงล้อไงล้อแกงเส้นไส้ล่อนไปหน่องไ้ออเดอร์ไปหน้องใครคิดทาบไออกใครคิดทาพออเดอร์แกงเส้นไส้ล่อนครับผม

ลางได้ไหมเอาโยมมันเนียนมันมันเนียนๆได้แมห้ทำยีลายจเรียนในเวลอ่าอีชามิตบมือตบมืออนเป็นลายไอเดโดยะงับโอ้เป็นยังว่าสาวเธอเป็นอย่างพีท ไม่ได้ทำอะไรเลยหนูเลื่อนดูอันนี้อยู่ดีๆแล้วก็ออกไปเลยมันก็เข้าสูดเอบอกเข้าไม่ได้เลยเหรอเข้าไม่ได้มงงี้งเง่้ยนีโอฝากถึงพี่มาร์คหน่อยเออพี่มาร์คขาแกเห้หนูเนี่ยจักตั้งก้นยังดอกจักตั้งกดนรูดตีดูว่าปดตีปันเลยนะฮาย เข้าเฟได้แปดสิบวันเข้าไม่ได้สามเดือนคิดถึงคนหกค่ะเดืออนหรคิดถึงคนนั้นแน่เลยอ่าไม่ไม่ได้ทอกหาเขาอะโอ๊ยยังไงจะมาสู้ี่ไายกัน